สวัสดีนะครับพี่ๆนะสายตกทุกท่าน ก็อยู่กับผม BEER FISHING RELAX ก็หลังจากช่วงนี้ทำงานนะครับเต็มอาทิตย์เลย มาตก ตอนเย็นตกปลาได้แบบชั่วโมง2ชั่วโมงก็แห้วนะครับ ก็วันนี้วันอาทิตย์ได้หยุดก็มาขอลุยหน่อยครับวันนี้มาคนเดียว ก็พี่ก๊อฟน้องเจมส์เขาก็ติดธุระกันนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าผมจะมีแต้มติดมาไหม EP นี้ โอเคครับไปลุยกันเลย ก็อุปกรณ์ที่ใช้นะครับวันนี้เป็น Rapala Blacktandros รอก Alpha Air นะครับรอบ 7.2 สาย Duraking Hexa นะครับ 0.8 ก็สายหน้าก็เป็น Evolution 20 ปอนด์นะครับผมจาก Duraking เหมือนกัน แล้วก็ตะกั่ว3 กรัม Rock Stopper เหยื่อเป็นอีซิวตาหวานนะครับเช้านี้ก็เล่นสีขาว เผื่อจะฟลุกเจอตัวก่อน ก็เดี๋ยวมา ลุยกันเลย เจอแล้วครับตัวหนึ่ง ติดกิ่งนะยังอยู่ยังอยู่ เอาเหยื่อไปกินด้วย อะไรกันครับเนี่ย ขอรอดก่อน เล็กใหญ่ไม่รู้ แต่ตัวนี้เล็กมากครับ โอ้โหเล็กจริงๆ โอ้โหทะลุอะไรมาอย่างนี้เนี่ย ครับ หนึ่งแต้มยามเช้า เอารอดแล้ว อ๋อตัวนี้เราก็จะปล่อยนะครับ <coughs> น้องยังเล็กมาก ไปเลย ตัวเล็กกัดดุมากเลย โอ้เมื่อกี้ไปกดอะไรก็ไม่รู้ไปโดนถ่ายรูป ปลาตัวที่สองไม่ได้คลิปเลย โอ้ แต่มีรูปนะครับเดี๋ยวลงรูปให้ดู ไซส์ต่างจากตัวแรกแน่นอน อ้าวปล่อยออโต้ไปเลยจ้า ตัวมันเล็กตัวมันเล็ก โอ้โหจะพากลับรูข้างในอย่างเดียวเลย ถ้าไม่ชิงวัดก็ติดอะไรข้างในเลยครับ
เป็นมา6 ปี แล้วมาดื่ม เบอร์รี่ 4 ขวดบ่ติด 4 ขวดอาการมันดีขึ้นจังได
มันบ่ปวดตนปวดตัวมันเบามันย่างก็เบามันหนักตึ้งตึ้ง
อุ้ย อะไรอ่ะ เฮ้ย กัดสายขาดเลยเหรอ โอ้โห ตัวไม่ใหญ่ ตัวไม่เล็กนะครับน่ะ อะไรวะ คืนเหยื่อไปแล้วมั้ง โอ้ หลอนเลย เดี๋ยว อะไรวะ หัวแดกครับ หัวแดกเลย เดี๋ยวต่อใหม่ ขุดอ่ะขุดอุ้ย ปลาอยู่ด้วย ปลาติดกิ่งไม้ หลุดแล้วหลุดแล้ว ไอตัวนี้ป่ะเนี่ยที่กัดเนี่ย เหยื่อเกินไปแล้วครับ เข้ากิ่งจนได้เนาะ ถ่ายรูปเสร็จแล้วนะครับ โอ้โหกัดแรงอ่ะ ปล่อยไป ตัวที่สี่ โอ้โหอันนี้ตัวเล็กครับ เล็กมาก <laughs> แต่ก็ยังใหญ่กว่าตัวเมื่อเช้าตัวแรกนะครับ โอ้เอาแต้มสี่มาแล้ว ไอ้นี่น่าจะกัดรอบแรกแล้วหลุด เพราะว่าเนี่ยมันมีแผลที่แก้ม น่าจะหลุดสะบัดหลุด <coughs> ตัวนี้ถ่ายแล้วก็ปล่อยอีก ปล่อยนะครับเล็กอีกแล้วไป ดุจริงๆตัวเล็กๆเนี่ย ซิวตาหวานนะ เล็กใหญ่ก็ เข้าปากก็ โอกาสหลุดก็ยากอยู่นะ แต่เมื่อเช้านี่เบลอ วัดหลุดวัดหลุดกระจุยเลย โอ้ย ไม่ยอมคายเหยื่อนะครับ ไม่ยอมคายเหยื่อนะโดดไปแล้วด้วย โอ้ย เดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุดเดี๋ยวหลุด โอ้ ปล่อยแน่นอนครับตัวนี้ปลาคอก ไม่คิดว่าแม่จะอยู่นะครับเนี่ยแม่งกัดแล้วมันโดด โอ้ย สวย กัดสวยมากครับตัวนี้กัดแล้วโดดแล้วผมมองเห็นว่าเหยื่อยังอยู่ในปากนะ โหไม่ยอมคายสุดยอด เรานึกว่ากัดแล้วคายไปแล้ว โอเค ปล่อยไป นึกว่าไม่ใช่คอกนะทีแรก นี่ครับ ถ้าคอกผมก็ไม่เอานะปล่อยไปเลย ปล่อยเขาไปเลี้ยงลูกซะ5 แต้มไป กันแล้วครับกันแล้วครับ อยู่ไหมครับ ขายไปแล้วครับ โอ้แม่งขาย ตัวไม่โตนะครับ โอ้โหตัวนี้ <coughs> ไม่ได้เลยขอแบบตีเคลียร์สายไปตะกี้ แม่งออกมาเอาอ่ะ <laughs> ตัวที่6ครับ <laughs> เมื่อกี้ตีอ่ะ ของพี่มันเหมือนสายจะฟู่ๆใช่ไหมตีเคลียร์สายไปแม่งเอาเฉยเว้ย โอ้ ไม่ได้ช็อตวัดเลยตัวนี้ ได้ช็อตเอาขึ้นมาแล้ว โอ้โห อีซิวตาหวานครับ โอ้แบตเหลือ 1% แล้วด้วย โอเคเดี๋ยวปลดแล้วก็ปล่อยเลยครับตัวนี้ โอ้ยนี่ตัวที่7นะครับ ปิดกล้องไปแล้วนะกำลังจะทำคลิปปิดจะกลับบ้านแล้ว มีกัดให้อีกตัวหนึ่งโอ้โห7ตัวไปวันนี้รวย สวยๆเลยอีซิวตาหวาน มิดคอเลยครับตัวนี้ โอ้โห เลือดแตก
ไม่อยากมองกับคนได้ปลา
<laughs> โอเคครับแต้มสุดท้ายวันของวันนี้เดี๋ยวก็จะกลับบ้านแล้ว ไม่ไหวครับจะเที่ยงแล้วร้อนมากมาตั้งแต่7 โมงได้มา7ตัว ก็ถือว่าคุ้ม นะครับตัวนี้เดี๋ยวก็ ไม่รู้ว่าจะปล่อยได้เปล่าเดี๋ยวดูก่อนว่ามันกินลึกแค่ไหนก็โอเคครับ ก็สรุปตัวนี้ปล่อยนะครับรอด โอเค เดี๋ยวเหยียบคัน ก็ปลานะลูกนะ ก็ถึงเวลาแล้วนะครับไม่ไหวแล้วร้อน จะเที่ยงแล้วมาแต่7 โมง ก็ น้องนายมาสายนะวันเนี้ย มาสายก็จะ
แห้ว
<laughs>
ตามนั้น
ผมมาแต่7 โมงครับ สกอร์ตอนนี้ก็7 แต้มแล้วอัดอั้นมานาน
เดี๋ยวข้างหน้ามาล้างแค้น เชือดไม่ได้แต่ขอให้ได้ปลา
<laughs> ก็วันนี้ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้แล้วครับ ไม่ไหวกันแล้วจะตายแล้วโอ้โหร้อนแบบ
สุด
โคตรๆอ่ะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่EPหน้านะครับวันนี้ก็ ลาไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ